วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปโรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีณหอประชุมสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ประธานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารสถานศึกษาที่เข้ารับตำแหน่งใหม่ประธานเข็มกิตติคุณแก่ครูบุคลากรทางการศึกษาและฝ่ายสนับสนุนการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ สามสิบ ปีและ สิบ ปีรวมทั้งรางวัลแก่ผู้แทนบุคลากรและผู้แทนนักเรียนที่ผ่านกระบวนการเพชรรัตน์ Learns from the Professional หรือเพชรรัตน์เปิดประสบการณ์การเรียนรู้กับมืออาชีพเป็นโครงการที่ส่งเสริมเรียนรู้แก่นักเรียนโดยตรงจากผู้มีประสบการณ์ในแต่ละกลุ่มอาชีพ ทั้งนี้โรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์เน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลางมุ่งพัฒนาหกด้านได้แก่การจัดการตนเองการคิดขั้นสูงการสื่อสารการทำงานเป็นทีมการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งและการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาศาสตร์อย่างยั่งยืน ซึ่งนักเรียนสามารถนำความรู้ในแต่ละวิชามาประมวลศึกษาสรุปเป็นองค์ความรู้ร่วมกัน ผลงานดีเด่นอาทิการจัดทำภาพยนตร์สั้นในโครงการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญาผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นของเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้ทำผลงานระดับโลกโดยคว้าแชมป์กีฬาสแต็กโลกรายการ ไอ เอส เอส เอฟ สองพันยี่สิบสาม World Sport Stacking Championship ที่สาธารณรัฐเกาหลีประจำปี สองพันยี่สิบสาม รวมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์การบริหารจัดการผ่านบอร์ดเกมชุดดุสิตธานีเพื่อให้นักเรียนรู้จักคิดวิเคราะห์และจดจำสามารถเข้าถึงประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์การจัดการเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานเข้าใจเหตุผลอย่างถ่องแท้โดยไม่ต้องท่องจำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสุโขทัย ที่หอประชุมอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสุโขทัยรวมสามอำเภอได้แก่อำเภอสวรรคโลกอำเภอศรีสำโรงและอำเภอเมืองรวม สองพัน ชุด องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอที่จะเผชิญเหตุอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมทั้งส่งให้ติดตามฟื้นฟูทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ในการนี้องคมนตรีและคณะเชิญถุงยางชีพพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านหนองโว้งหมู่สามตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกรวมสามครัวเรือน จังหวัดสุโขทัยมีพื้นที่ประสบอุทกภัยเจ็ดอำเภอได้แก่อำเภอเมืองศรีสำโรงศรีสัชนาลัยสวรรคโลกศรีนครกงไกรลาศและคีรีมาศรวมสี่สิบเจ็ดตำบลสองร้อยสามสิบสามหมู่บ้าน เจ็ดพันเก้าร้อยสิบสอง ครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนพื้นที่การเกษตรคาดว่าเสียหายกว่า สี่หมื่นสามพัน ไร่ ซึ่งก่อนหน้านี้จังหวัดได้แจกจ่ายถุงยางชีพจากหน่วยงานต่างๆไปแล้วบางส่วนพร้อมมอบอาหารน้ำดื่มและเวชภัณฑ์ยาแก่ผู้ประสบอุทกภัยและยังร่วมกับทหารมูลนิธิจิตอาสาและประชาชนระดมกำลังพลนำกระสอบทรายเสริมแนวคันดินป้องกันริมตลิ่งแม่น้ำยมและเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ ก่อนเริ่มพิธีองคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในพื้นที่จุดเสี่ยงโดยเฉพาะระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กันยายนนี้เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นทำให้อาจมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินให้เร่งช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางไปยังพื้นที่ปลอดภัยทันที องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพและทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัย วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพและทักษะชีวิตนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยรุ่นที่สี่จัดระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมรอยัลซิตี้ปิ่นเกล้ามีนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และผู้ปกครองหรือสมาชิกในครอบครัวจาก ห้า จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานีและสมุทรปราการเข้ารับการฝึกอบรมทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก คน เน้นทำกิจกรรมร่วมกันศึกษาดูงานและเรียนรู้ผ่านการจำลองสถานการณ์ต่างๆเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตให้ตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นคิดวิเคราะห์ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์เอาตัวรอดจากภัยสังคมและภัยพิบัติต่างๆได้ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ